สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม yandere simulator นะครับในครั้งนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่หกกันนะครับผมโอเคเนาะผมต้องขอโทษด้วยที่ห่างหายกันไปนานคือไม่ใช่อะไรนะคือตอนนี้เนี่ยคือผมปิดเทอมแล้วไงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือผมสอบครับคือติดงานแล้วก็ติดสอบด้วยเพราะงั้นคือเราเราอยู่ม ห้าเนาะเราควรจะเคลียร์งานอะไรเรียบร้อยเพราะว่าผมเนี่ยอาจจะต้องใช้เกรดเข้ามหาลัยด้วยเพราะงั้นคือถ้าเกิดว่าเกรดไม่สวยผมก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับทุกคนโอเค อ่าโหลด save ไว้แล้วนะครับทุกคนคือผมเนี่ยไปอัพผมก็แอบระแวงนะว่าผมอัปเดตเกมเนี่ยมันจะ save มันจะหายไหมถ้าเกิดว่า save มันหายขึ้นมาแล้วผมต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่สัปดาห์แรกเนี่ยก็ชิบหายนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะทุกคนคงจะคิดถึงฉันมากเลยใช่ไหมคะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานพอดีว่าไอ้เจ้าของช่องเนี่ยไม่ได้สักทีหนึ่งฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกเขาติดสอบไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่าพูดความจริงจ้าฉันไม่ได้โกหกติดจริงว่าไม่ได้พูดเล่นในพวกนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าศัตรูหัวใจคนที่หกเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นจะตอแหลแอ๊บแบ๊วไหมไปดูกันค่ะเกมก็จะเริ่มแล้วในไม่ช้านี้ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะว่ามันเนี่ยหน้าตาสวยน้อยกว่าฉันแค่ไหน นั่นไงโอ้โหหน้าตาตอแหลมากความสวยเนี่ยสู้ฉันไม่ได้เลยแต่ความตอแหลเนี่ยจะสู้ได้อยู่ เอ่อรุ่นพี่คะคือหนูมีเรื่องจะว่าหน่อยนะคะ เอองั้นเหรอแล้วพี่พอมีอะไรจะช่วยได้บ้างล่ะ ก็มันเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ครั้งแรกของหนูนะคะที่จะเขียนเพลงเกี่ยวกับ เพลงเกี่ยวกับเอ่อ ความรักนะคะความรัก เอ่ม กลืนน้ำลาย อ่ะแล้วไงต่อล่ะ ก็นะหนูก็เลยทำเบนโตะมาให้รุ่นพี่ไงคะหา เขียนเพลงกับความรักแล้วมาให้เบนโตะด้วยนะเกี่ยวอะไรกันวะอ๋อฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะเก็บไว้กินตอนเที่ยงแล้วกันนะ ถ้างั้นตอนห้าโมงสิบห้าพี่ต้องมาบอกหนูนะคะว่าเป็นยังไง โอเคเลยตามนั้นรู้สึกว่าบทสนทนาพวกนี้เนี่ยมันตามเดิมแล้วครับทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมันยังคงเป็นเบนโตะแบบนี้ทุกสัปดาห์ของวันจันทร์ตลอดแสดงว่าทั้งสิบคนนี้ก็เหมือนเดิมไม่ใช่ไหมเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนแค่คำพูดของตัวละครครับทุกคนให้เหมาะสมกับ character ของตัวละครนั้นๆเนาะ เฮ้ยเอ๊ะ คุณครูคะ คุณครูเปลี่ยนเสื้อใหม่เหรอคะเนี่ยอัปเดตใหม่ครับทุกคนคุณครูเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อแบบชุดวอร์มมานะอันนี้คือเปิดไปเลย ทำไมท่ามันดูมั่นจังวะดูมันเดินมั่นล็อกเกอร์ของนางครับทุกคนอยู่สุดขอบนี้เลยแสดงว่าตัวคนใหม่คนที่เจ็ดเนี่ยก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเนาะในส่วนของตรงนี้นะคะฉันก็ตามนางไปว่านางไหนของโต๊ะเฮ้ยรุ่นพี่ เอ่อนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมึงมึงอ่ะเป็นอะไรมายืนใกล้กูแล้วดูนั่นเดินเชิดเป็นหนึ่งเดียวกับนักเลง ให้เดานะก็ห้องเดิมมาแหละ มันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิคะศัตรูหัวใจของฉันน่ะไม่รู้เป็นอะไรผุดออกมาจากสองทับสองห้องผลิตคนมั่นหน้าที่คิดจะมาแย่งรุ่นพี่ไปจากฉัน และแถมนะอาจารย์ที่ประจำชั้นอยู่ห้องนี้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรไม่ยอมไปนั่งกับอาจารย์คนอื่นเขา introvert มากมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องพยายามทำการอ่านไดอารี่ของตัวใจคนนี้กันนะคะว่านางเนี่ยชอบอะไรเกลียดอะไรโอเคเสียงอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้อืมไปดูดีกว่าพอดีเป็นคนชอบเผือกเรื่องชาวบ้านด้วยการเผือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยถือว่าเป็นงานของเรานะครับทุกคนโอเค อ่านไดอารี่ ฉันได้ยินมาว่าชมรมไสยศาสตร์ของเรียนแล้วน่ะมีการใช้เลือดในการทำพิธีเอ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะฉันไม่เข้าใจฉันเกลียดชมรมไสยศาสตร์ที่สุดและแน่นอนฉันเกลียดความรุนแรงสิเอาเรื่องมาทำไมล่ะพวกเขาไม่คิดจะไปจอยชมรมอื่นบ้างหรือไงฉันชอบศิลปะแอนชอบศิลปะการป้องกันตัวด้วย ฉันฉันก็ไม่เข้าใจนะทำไมพวกเขาไม่ถึงมาลองอะไรอย่างนี้กันเออแล้วก็มีบางชมรมนะที่ฉันไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่อย่างเช่นชมรมกีฬากับชมรมทำสวนอะไรแบบเนี้ยทำไมเนี่ยเหรอฉันน่ะเกลียดการทำกิจกรรมกลางแจ้งสุดเลยนะฉันรู้สึกเหมือนกับว่าธรรมชาติเกลียดฉันฉันก็ได้เกลียดธรรมชาติทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆไว้ตัวนี้อนิเมะเรื่องใหม่เนี่ยถูกปล่อยออกมาแล้วนะมันสร้างแรงบันดาลใจและชี้แนะแนวทางให้ฉันเนี่ยได้เป็นไอดอลจะรู้สึก happy อย่างมากฉันเลยชอบอนิเมะฉันน่ะชอบเพลงที่สุดเพลงมากกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้เออก็ยกเว้นนะฉันน่ะชอบ hang out กับเพื่อนๆฉันก็เลยชอบเข้าสังคมไง และเมื่อคืนที่ผ่านมานะฉันน่ะเผลอฝันร้ายเข้าน่ะสิฝันว่าทุกคนเนี่ยรู้ความลับที่น่าอายของฉันเพลงแรกที่ฉันแต่งขึ้นมันออกมาแย่มากและฉันได้ร้องมันไงร้องมันตอนที่แสดงความสามารถและคนในโรงเรียนน่ะก็หัวเราะฉันหมดเลยนี่ก็คือไดอารี่ของนางทั้งหมดครับเอ๊แต่ว่านะ ยังไม่ได้ถามชื่อทีว่ามันชื่ออะไรนี่เธอชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวฉันลืมไป โหมดนี้นะต้อง นี่ต้องดูใน notepad เท่านั้นอย่าชื่อของนางคือไอโดรุยาชิครับชื่อไอเนาะข้อมูลส่วนตัวครับผู้หญิงที่เป็นมิตรและเปี่ยมไปด้วย energy ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นไอดอลสักวันหนึ่งใช้เวลาส่วนมากกับการฝึกฝนเกี่ยวกับการแสดงของเธอ ตอนนี้ Tapthai ก็ตามนางมานะครับก็ดูเหมือนว่านางเนี่ยจะมุ่งหน้าไปโรงยิมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะจัดเวทีอะไรให้มันใหญ่โตเนี่ยก็ต้องไปโรงยิมนั่นแหละ โอเค วุ้ยรู้สึกว่าในโรงยิมเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะเนี่ย มีคนอยู่บนเวทีด้วยแต่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ชมรมดราม่านะมันเป็นชมรมดนตรีนี่เอง เฮ้ยทำอะไรกันวะพวกนี้ทุกคนฉันมาแล้วจ้ะอุ๊ยไอพวกเรารอเธอนานมากเลยนะรู้ไหมนี่นักร้องน่ะไม่มาสักทีนึงเป็นคนจัดการแสดงสักทีเนี่ยควรจะมาเป็นคนแรกกันยะปกติอ่อยผู้ชายอยู่สิเฮ้ยเปล่านะเปล่าแล้วผู้ชายที่แกยืนคุยตอนเช้ามันคืออะไรฮะแหม แกก็ดูสิหล่อออกนี่เธอไม่เคยได้ยินข่าวบ้างหรือไงว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามที่เข้าใกล้ผู้ชายคนนั้นน่ะจะตายแบบไม่รู้ตัวนะรู้ไหมใช่แล้วจ้ะ แล้วไอ้นี่มาทำอะไรเนี่ยไอ้นี่มาชมรมการต่อสู้ไม่ใช่เหรอ ผมมาดูแฟนครับอ๋อแฟนของไอ้คนตัวใจคนที่หก <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับพอมาใกล้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเสียงเพลงด้วยเนาะซึ่ง Tapthai คิดว่า โอ้โหไม่ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย Tapthai ขอไม่เข้าไปใกล้ๆแล้วกันนะทุกคนเออเพราะ Tapthai ค่อนข้าง sensitive กับการติดเหลืองอือเฮ้ยแต่เพลงมันก็เพราะอยู่เนี่ยจากการที่เราทราบมาแล้วนะครับจาก cutscene เนาะการฆ่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าอย่างแน่นอนเนาะนี่ฮะเป็นการเปิดสวิตช์เนาะ ทำให้นางเนี่ยชัก ซึ่ง ถ้าไปเข้าไปป่วนได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยได้ว่ะไม่มีใครมามองแรงใส่เรานะนี่ไง dump water โอ้โหเขาบอกใบ้ขนาดนี้เลยเหรอ ขอให้ร้องเพลงให้สนุกนะจ๊ะคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยล้วนเป็นชมรมดนตรีนะครับทุกคน ยกเว้นหัวหน้าชมรมป้าหัวหน้าชมรมไม่มา หัวหน้าชมรมของเราเนี่ยไม่อยู่จ้ะเขา introvert โอ้โหนี่ฮะมานั่งคนเดียวเนาะเอาไงดีคะคนเล่นถ้าขืนไปอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนางไอเนี่ยมันก็จะแสดงความสามารถของมันทำให้รุ่นพี่ประทับใจได้นะคะฉันอาจจะพลาดโอกาสนี้ไปก็ได้ใจเย็นจากคนเล่น อย่าเพิ่งรีบร้อนมากยังเหลือเวลาตั้งสี่วันนี่วันจันทร์เองนะเธอจะรีบไปไหนเล่า แต่ไฟไม่อยากฆ่าคนทุกคนภายในวันจันทร์ครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น pattern เกินไปเนาะซึ่งซึ่งมันมันมันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่มันดูไม่ไม่สวยงามอะครับเราจะฆ่าคนแบบสุ่มๆเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยคือถ้าไฟทำ quest ของคนในโรงเรียนเนี่ยเกือบหมดแล้วแหละเหลือแค่ชมรมสารแหน่นะหรือว่าชมรมอ่าหนังสือพิมพ์แล้วก็ไอ้พวกนักเลงซึ่งนักเลงเนี่ยขอไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันดีกว่าเพราะว่าชื่อเสียงเราจะดูไม่ดีนะถ้าเกิดว่าไปอยู่กับมันส่วนสภานักเรียนน่าจะทำไม่ได้ครับก็ช่างกันไปแล้วอุ้ยมันมันเปลี่ยนท่ามันเปลี่ยนท่าแอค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 ทั้งสี่คนนั่นแหละเออไม่เห็นหล่อเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนผมว่าเราจะข้ามไปวันอื่นเลยดีกว่าเนาะ โอเคต้องไปคิดแล้วต้องไปว่าจะฆ่านางวันพุธนะครับทุกคน พอรู้สึกว่าที่สังเกตเนี่ยเราไม่ค่อยจะฆ่าตัวหัวใจในวันพุธเลยค่ะนี่รุ่นพี่คะหนูอยากจะโชว์อะไรให้รุ่นพี่ดูหน่อยนะ คือมันก็เหมือนเดิมนะคะวันพุธมันสะพายของใช่ไหมเออไอ้ไอ้นี่ก็สะพายของ ยายคากุยะครับทุกคนต้องไปจำได้แผนการ set up สิ่งต่างๆที่ไปจะฆ่านางไอนะครับทุกคนต้องไปทำตอนเที่ยงแล้วกันถ้าไฟ list ไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างก็มันก็จะมีอ่าน้ำครับทุกคนที่เราจะต้องไป ไปวางตรงที่นางยืนอ่ะแล้วก็ปลั๊กครับทุกคน โอเค ตามผมมาเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้เนาะโอ้โหช่วงเที่ยงคือแต่ละคนคือปั่นป่วนมาก โอ้ยเอาเอาผิดทางผิดทางสิ่งแรกที่เราจะไปหาก่อนเลยนะคะนั่นก็คือโคมค่ะโคมโคมหรือว่ากะละมังนั่นเองเนาะเราก็จะใส่น้ำลงไปแล้วก็ทำการวางตรงเอ้ยไม่ใช่เทใส่ตรงที่นางยืนนะครับบนดาดฟ้านะคะจะมีอันนึงค่ะ นี่ โอเคช่วงเที่ยงเนี่ยไม่มีใครมากินโรงอาหารที่โรงยิมครับทำให้โอเคเราสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสะดวกสบายเลย มา ที่ตรงนี้แหละค่ะที่มันจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเอาละเอาละเอาละไม่ต้องห่วงนะไอ ฉันน่ะรู้วิธีที่จะทำให้เธอเนี่ยแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แล้วก็บอกเลยนะการแสดงของเธอเนี่ยน่าจดจำไปตลอดชีวิตของทุกคนเลยในโรงเรียน <laughs> ทุกคนคงน่าจะรู้แหละว่ามันคือการแสดงอะไรการแสดงช็อกต่อไปนะครับต่อไปให้ทุกคนเนี่ยไปที่ชั้นสามครับไปชั้นสามแล้วก็ไปที่ห้องห้องอะไรไม่รู้นะแต่มันจะเป็นห้องที่มันมีปลั๊กอยู่เป็นห้องที่มีคอมไม่เยอะมันจะมีปลั๊กอยู่ถ้าไปจำได้โอเคชั้นสามชั้นสาม เอ่อโอเคขึ้นไป ขึ้นไปค่ะโอ้ยอีบ้า อีหัวสูง นี่ชั้นสองไม่ใช่ฮะ ขึ้นไปอีก อ่ะ นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่ฮะ มันอยู่ตรงนี้เนาะ power strip หรือว่าปลั๊กสามตาเองนะครับโอเคถ้าไปจะเอาไป วางตรงโรงยิมเนาะ โอเคฮะอย่างที่สอง ปลั๊กสามตาจากชั้นสามครับให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่เดิมเลยเนาะ ต่อกับตรงนี้ครับ โอเคเนาะมันจะเป็นการที่เราเนี่ยวางสายระยงระยางไปตรงนี้เนาะใครมันจะมายืนว่าถามจริงถ้ามันเห็นสภาพนี้ <laughs> เกมมันก็เอ้ย แต่รู้สึกว่ามันจะให้มีการ sabotage ครับทุกคนหรือว่าการก่อวินาศกรรมเนาะเราไม่สามารถจะใช้ได้ทีตรงนี้เราต้องใช้ screwdriver หรือว่าไขควงนั่นเองเนาะซึ่งไขควงก็ไม่ได้เอามาโรงเรียนนะต้องไปเอากรรไกรมา screwdriver หรือว่าไขควงก็จะไม่ผิดในโรงเรียนมีอยู่นะห้องเวิร์กช็อปป่ะเออโอเคไปดูก่อนแล้วกันห้องเวิร์กช็อปอยู่ไหนแล้วว่าลืม นี่ไม่ได้เล่นมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะ <laughs> คือผมผมผมไม่ว่างจริงๆอะ <laughs> ห้องเวิร์กช็อปอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ฝั่งนี้ชั้นสองนะคะชั้นสอง ไหน อ่านี่ไงเจอแล้ว screwdriver ไขควงครับนี่เดินวนไปวนมาหลายรอบแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าทุกคนเอ่อจัดระบบดีๆนะเดินแค่รอบเดียวก็เสร็จก็เสร็จแล้วครับแต่นี่คือเรามาแบบยังไงอะ หากันอยู่อะ วิโอเค เป็นการแบบว่า คุยๆให้ไอ้ตรงนั้นมันออกมาเนาะให้ตัวนำมันออกมาพอเราทำการแบบว่ากดสวิตช์ใช่ไหมครับทุกคนกระแสมันก็จะไหลมามันก็จะเกิดการถ่ายโอนประจุกันระหว่างกันอ่ะทำให้คนที่ไปยืนตรงนั้นนะครับทุกคนมันก็เปรียบเสมือนกับเส้นทางของตัวอิเล็กตรอนที่มันลอยผ่านไปด้วยก็ไม่รู้นะผมเพิ่งสอบไป <laughs> ม ห้าจะเรียนเรื่องไฟฟ้านะครับทุกคนแต่ว่าก็คืนครูหมดแล้วแหละ <laughs> โอ้ยเสียเวลาฮะนี่เป็นช่วงเวลาทำความสะอาดเราทำอะไรไม่ได้หรอก นี่มาที่ห้องสมุดเลยครับทุกคนเพื่อเป็นการ skip เวลาเนาะ โอเคเดี๋ยวพลอยจะเดินไปหายายไอครับทุกคนนั่นนั่นอยู่ตรงนั้น เธอรู้ใช่ไหมไอ ว่าเธอเนี่ยเจอกับอะไร ในไม่ช้านี้ เดินมั่นฮะเดินมั่นเดินมั่นอุ้ยสวัสดีค่ะใครอ่ะอุ้ยหล่อจัง เรียวบะมึงควรจะเอาผู้ชายคนอื่นนะที่ไม่ใช่อิโจกิชิคนอื่นหล่อๆไปตั้งเยอะทำไมมึงต้องเอามันด้วยวะโอเคตอนนี้ก็เดินมาจะครบแก๊งแล้วทุกคนมีคนนึงนะฮะแอบอู้อยู่เดินช้ากว่าเพื่อนหลายคนจะสงสัยนะว่าถ้าไฟไม่ไล่คนอื่นไปหน่อยหรอแบบไล่เพื่อนมันไล่คนที่อยู่ในโรงยิมไปไม่ไล่ครับทุกคนเพราะว่าถ้าไฟอยากให้นางตายแบบจงแจ้งไปเลย <laughs> อุ้ยแฟนมันกำลังเดินมาอ่ะเราจะไม่รีบฆ่านางครับให้เขาได้เห็นแฟนนางเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ <laughs> ฉันจะใจดีกับนายนะพ่อหนุ่มให้นายเห็นแฟนของนายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่นางเนี่ยจะแสดงการช็อกให้ทุกคนดู อ่ะโอเค ได้หรือยัง ไม่อยากเสียเวลาแล้วครับทุกคนคลิปเริ่มยืดเยื้อไปนานละ อ่ะเต็มอิ่มแล้วนะพ่อหนุ่ม โอเคฉันขออนุญาต ฆ่าแฟนนายแล้วกันนะ โอเคไปด้านหลัง จากนั้นก็ทำการกด สามสอง หนึ่ง ว้าย ว้ายตายแล้วโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า อะไรคะที่อะไร โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันการแสดงการช็อกนี่นะไม่มีใครควรจะทำอย่างนั้นนะต้องไปบอกคุณครูเลยแล้ว <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> ยังเวอร์เฮ้ย ก็หมดเสี้ยนหนามไปหนึ่งตัวนะคะทุกคน เฮ้ยฉันว่าฉันเนี่ยเสร็จภารกิจแค่นี้แหละกลับบ้านดีกว่าไอ้พวกนี้ก็ยัง ยังไม่รับรู้อะไรทีนะฮะ โอเคครับกลับบ้านดีกว่าเนาะ เออคนเล่นคะคนเล่นคิดว่าสัปดาห์นี้ยากหรือเปล่าคะสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้นะไปว่าก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับทุกคนก็ ก็พอโอเคนะถ้าให้จะอันดับว่าที่ผ่านมาของใครยากสุดยายคนแรกครับยายคาคุยะยากกว่าเพื่อนเลย ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจค้นพบศพของไอโดรุยาชิ ตำรวจไม่พบหลักฐานหรืออาวุธในการฆาตกรรมใดๆ ตำรวจซักถามนักเรียนทุกคนรวมถึงตัวเรียวบะด้วยแต่ก็ไม่สามารถเชื่อมโยงได้ว่าใครเป็นฆาตกร การสืบสวนในครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าไม่มีหลักฐานที่เพียงพอสำหรับการจับกุมใครทั้งสิ้นเพราะงั้นคือก็ถือว่าเป็นโมฆะครับเซนไปหรือว่ารุ่นพี่ของเรียวบะรู้สึกเศร้าซึมเล็กน้อยที่เพื่อนของเขาได้จากไปเรียวบะตามสโต๊กเขาจนกระทั่งเขาเนี่ยถึงบ้านและเธอก็กลับบ้านของตัวเอง อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับสัปดาห์ที่หกของนางไอนะครับทุกคนนางก็ตายด้วยวิธีการช็อตไฟฟ้าเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาฟัง cutscene ของศัตรูหัวใจคนที่เจ็ดกันดีกว่านะครับทุกคนไปการจะฟัง cutscene นะครับของศัตรูหัวใจคนใหม่ต้องไปที่วันเสาร์นั้นเนาะ
Many girls have competed for my senpai's heart.
ผู้หญิงมากมาย ที่กำลังแข่งขันเพื่อเอาหวานใจของฉันน่ะ
Most of them were mere pests rather than actual threats.
พวกเขาทั้งหมดน่ะ ก็เปรียบเสมือนกับศัตรูพืชที่เป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริง
But the latest one
แต่ คนล่าสุดน่ะ
is different.
มีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป เธอเป็น
Akademi's top student,
top student
the brightest girl in school.
หญิงสาวที่สดใสสุดในโรงเรียน
Perfect scores on every test,
คะแนนที่ยอดเยี่ยมเป็น ดาวเด่นเกรดดีในทุกวิชา
flawless grades in every subject. The perfect combination of beauty and brains.
ใช่เขา เรียกว่าการ รวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ของความสวยและความฉลาด
Any guy at school would be honored to have her attention.
ไม่ว่า ผู้ชายคนไหน ก็ให้เกียรติเธอเพื่อที่เธอจะได้สนใจ
If she continues to spend time around my senpai,
หาก เธอ ยังคงถลำลึกและใช้เวลาส่วนมากกับการอยู่กับ รุ่นพี่ของฉันน่ะ
there is no doubt that she'll steal him away from me.
ฉันคิดว่ามันคงจะ เป็นเรื่องง่ายมาก ที่เธอจะแย่งเขาไปจากฉัน
It feels like I've been seeing the police patrolling near Akademi more often lately.
ฉันน่ะรู้สึกแปลกๆ นะ รู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้ตำรวจมักจะลาดตระเวนบริเวณใกล้ๆของโรงเรียนมากกว่าแต่ก่อนแล้ว
The unsolved murder from earlier this year is still a stain on their reputation.
คดีฆาตกรรม ที่พวกเขาไม่สามารถ ไขมันได้ ได้สร้างรอยแผลให้กับชื่อเสียงของพวกเขา
Any bloodshed at this point in time could attract unwanted attention.
การจะ นองเลือดเพียงเล็กน้อยก็ถือได้ว่าเป็นการดึงดูดพวกเขาเป็นอย่างมาก
Perhaps I should keep my hands clean from now on.
ครั้ง นี้ก็อาจจะนะ ฉันคงต้องทำตัวให้สะอาดซะหน่อยแล้ว
Hmm.
ฮึม ดาว เด่นของเรียนงั้นเหรอ
Akademi's top student. It sure would be a shame if she was expelled from school, wouldn't it?
มันคงจะ น่าละอายมากเลยนะ ถ้าเกิดว่า เชอน่ะ ถูกไล่ออกจากโรงเรียนใช่ไหมล่ะ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับศัตรูหัวใจคนที่หกเนาะแล้วก็จะเป็นการเกริ่นนำศัตรูหัวใจคนที่เจ็ดก็โอเคครับทุกคน Academy Top Student หรือว่าดาวเด่นของโรงเรียนนะครับทุกคนคนต่อไปเนาะโอเคมาดูกันว่านางจะเป็นยังไงบ้างในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบนะครับช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย